อิโนสุเกะรักทันจิโร่มากนะ แม้ว่าทันจิโร่จะมีไอ้เต้าหลายคนก็ตาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้นะครับ มาด้วยหัวข้อที่ว่าอิโนสุเกะรักทันจิโร่แค่ไหน ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับอิโนสุเกะแล้วก็ทันจิโร่เป็นหลักนะครับผมหรือจะเรียกว่าเป็นภาคขยายของคลิปหนึ่งที่ผมเคยทำเนาะที่ว่าด้วยเรื่องของไอ้เต้าของทันจิโร่เนี่ยมีใครบ้างนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอิโนสุเกะด้วยนั่นแหละเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าอิโนสุเกะนะครับมีประเด็นกับทันจิโร่ที่ค่อนข้างเข้มข้นนะซึ่งถ้าถามว่าในส่วนของไอ้3หน่อนี้นะครับอิโนสุเกะทันจิโร่แล้วก็เซนิสึเนี่ยถ้าถามความสัมพันธ์ของ3คนนี้ผมว่าผมชอบอิโนสุเกะกับทันจิโร่มากกว่าเนาะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยแม้ว่าทันจิโร่จะเจอกับเซนิสึมาก่อนอย่างนี้แต่บทบาทอะผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย touch ใจเท่ากับว่าการที่ตัวของทันจิโร่สามารถเปลี่ยนอิโนสุเกะได้มากขนาดนั้นนะครับแล้วตัวอิโนสุเกะเองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเขาเติบโตมาโดยที่หัวใจก็เหมือนกับเป็นของสัตว์ป่านะครับผมไม่ได้เป็นของมนุษย์แต่อย่างใดแต่ว่าพอมีการมาอยู่ในสังคมมนุษย์มากขึ้นปุ๊บเขาก็ได้เรียนรู้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นเริ่มรักเริ่มเห็นใจเริ่มรู้สึกว่าเวลาที่มีใครตายปุ๊บเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเจ็บใจบ้างนะครับผมซึ่งคนที่เปลี่ยนเขาได้ขนาดนี้นะต้องเป็นทันจิโร่เท่านั้นแหละครับเพราะที่จริงผมมองว่าถ้าอิโนสุเกะไปเจอกับมนุษย์คนอื่นถามว่าเขาจะเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขนาดนั้นไหมก็อาจจะใช่ครับผมแต่ถ้าเอาแบบความอบอุ่นในหัวใจที่มันจะสามารถละลายน้ำแข็งในหัวใจของอิโนสุเกะได้อย่างเงี้ยต้องทันจิโร่เท่านั้นแหละครับนี่กูขยี้เยอะมากเลยครับนี่นะวันนี้ผมก็เลยจะลองมาไล่เรียงนะครับผมเหตุการณ์ต่างๆนานาที่อิโนสุเกะกับทันจิโร่เขามีความสัมพันธ์กันในเชิงของมิตรภาพที่แสนดีแสนดีนะทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีการสปอยเนื้อหาของหลังหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยนะครับใครที่เป็นสายอนิเมะอย่างเดียวก็ระวังสปอยให้ดีเด้อเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของอิโนสุเกะกับทันจิโร่นะครับซึ่งคลิปนี้แม้ว่าจะใช้ชื่อ2คนนี้เป็นชื่อคลิปเป็นชื่อประเด็นก็ตามนะแต่เนื้อหาหลักๆจะโอนไปที่อิโนสุเกะเป็นหลักนั่นเองครับก่อนอื่นเราต้องมาทวนกันนะครับว่าอิโนสุเกะเขาเกิดมายังไงแล้วก็โตมายังไงนะถ้านับการเกิดของเขาเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์ทารกคนหนึ่งแหละครับที่มีแม่คอยเลี้ยงดูมาเนาะแต่ทีนี้นะครับแม่ของเขาที่ชื่อโคโตฮะนี้ก็ต้องจบชีวิตลงไปในขณะที่อิโนสุเกะเองก็ยังแบเบาะอยู่นะครับแล้วทีนี้การจบชีวิตของแม่เขาไปเนี่ยทำให้อิโนสุเกะก็ได้ไปเผชิญชะตากรรมอยู่ในป่าแล้วก็มีแม่หมูป่าเก็บเขามาเลี้ยงนะครับซึ่งอิโนสุเกะที่เติบโตมาในป่านี้เนี่ยผมใช้คำว่าเขาก็มีทักษะมีวิธีการดำเนินชีวิตแบบสัตว์ป่านะครับหมายความว่าเขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วในฐานะเหมือนเป็นสัตว์สี่เท้าซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาเติบโตมาโดยที่แม่เป็นหมูป่าแล้วก็มีเพื่อนพ้องเป็นสัตว์อยู่ในป่าอย่างเงี้ยอิโนสุเกะเองก็จะชินกับการใช้ชีวิตบนภูเขาในป่าเป็นหลักวันหนึ่งแม่หมูป่าของเขาก็ต้องจบชีวิตลงไปซึ่งอันเนี้ยในมองในมุมของสิ่งมีชีวิตทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าเนาะการที่ต้องสูญเสียลูกสูญเสียแม่อย่างเงี้ยก็คงเป็นเรื่องที่เจ็บปวดใจนะครับอิโนสุเกะเองก็คงมีความเจ็บปวดณเวลานั้นแหละเนาะแม้ว่ายังไม่รู้ว่าแม่จริงๆของตัวเองเป็นใครก็ตามครับแล้ววันหนึ่งอิโนสุเกะก็ได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งนะครับที่มาบอกชื่อว่า เขาเนี่ยชื่ออิโนสุเกะนะครับและอิโนสุเกะก็โอเคฉันชื่อฮาชิบิระอิโนสุเกะนะก็จำเป็นแบบว่าชื่อของตัวเองไว้แบบนี้นะครับแต่ตัวเองเนี่ยอ่านเขียนตัวอักษรไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยโตมาในฐานะที่ก็มีความเป็นสัตว์ป่าครับผมแล้วหลังจากที่เจอคุณลุงคนนั้นเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้ครับผมปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยเนี่ยก็คือเขาไปจิกดาบของนักล่าอสูรคนหนึ่งแล้วก็ไปเข้าการสอบคัดเลือกรอบสุดท้ายในป่าฟูจิคาซาเนะนั่นเองครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการเปิดเผยเลยนะครับว่ามีอิโนสุเกะมาร่วมการสอบครั้งนั้นด้วยครับแต่บทเนี่ยบอกว่ามีอีกคนหนึ่งนะที่เข้าร่วมนะครับแต่ในตอนที่มีการเลือกหินแร่โคโยอย่างนี้อิโนสุเกะก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับมารู้อีกทีหนึ่งก็ตอนที่เซนิสึทันจิโร่มาเจอแล้วเนาะเล่าให้ฟังว่าโอเคเป็นผู้ผ่านเข้ารอบเดียวกันนะครับที่จริงเซนิสึก็เหมือนกับจำได้นะว่าไอ้หมอนี่นี่เองนี่หว่าที่เป็นคนที่เข้ารอบอีกคนนึงแต่ว่าไม่ได้มาเผยตัวโชคชะตาก็พาให้มาเจอคนที่จะเปิดหัวใจเขาจนได้คนคนนั้นก็ต้องเป็นคามาโดะทันจิโร่ใช่ไหมครับผมซึ่งการเจอกันครั้งแรกเนี่ยอิโนสุเกะก็ fight กับทันจิโร่เลยครับคือต้องบอกว่าเซนิสึเนี่ยเขาพยายามจะปกป้องเนซึโกะเนาะเพราะว่ารู้ว่าเนซึโกะเนี่ยคือคนสำคัญของทันจิโร่แม้ว่าจะเป็นอสูรก็ตามนะทีนี้นะครับผมอิโนสุเกะก็พยายามจะเล่นงานเซนิสึและหลังจากนั้นเนี่ยทันจิโร่เห็นว่าอิโนสุเกะกำลังเล่นงานเซนิสึที่ปกป้องเนซึโกะอยู่แล้วการต่อสู้ครั้งนั้นก็ต้องบอกว่าทันจิโร่เนี่ยดูจะเป็นต่อนะครับผมแล้วก็สามารถทำให้อิโนสุเกะสลบไปได้เลยครับซึ่งต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของอิโนสุเกะกับทันจิโร่มันเริ่มตรงนี้เลยนะมันเริ่มโดยที่ว่าอิโนสุเกะครับจะมองว่าทันจิโร่เนี่ยเหมือนเป็นเป้าหมายที่จะเอาชนะให้ได้เพราะว่าการต่อสู้ครั้งนั้นนะพ่ายแพ้นะครับแต่อิโนสุเกะนะครับผมจะใช้คำว่าเขาก็มีความใส่ซื่อในแบบของเขานะแบบที่ว่าพอเราพ่ายแพ้ใครปุ๊บเนี่ยเราเหมือนกับว่าอยากจะเอาชนะแบบซึ่งหน้าชนะแบบว่าให้มันยอมแพ้เราซึ่งก็ตั้งเป้าเป็นทันจิโร่ก่อนนี่แหละแต่ทันจิโร่เองก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับการที่อิโนสุเกะเขามีความตั้งใจแบบนี้จะถามว่าไม่รู้สึกแย่ซะทีเดียวเลยไหมใช้คำว่าทันจิโร่เองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าอิโนสุเกะเนี่ยพยายามจะเอาชนะตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งในบรรดาไอ้3หน่อเนี่ยเซนิสึกับทันจิโร่รู้จักกันมาก่อนแล้วอิโนสุเกะก็มาร่วมแก๊งยังไงก็ไม่รู้ในตอนหลังนี้นะและเหตุการณ์ที่ทั้ง3คนได้นอนห้องเดียวกันก็คือเป็นสถานการณ์ที่ว่าไปพักตัวที่บ้านที่มีสัญลักษณ์ดอกฟูจินะครับตอนนั้นเนี่ยอิโนสุเกะก็ได้เจอกับคนอีกคนหนึ่งที่มาเปิดใจเขานะครับนั่นก็คือคุณย่าของบ้านนั่นแหละครับที่มีการมาทำให้อิโนสุเกะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าสภาวะนุ่มฟูนั่นเองครับผมฟูฟูนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยอิโนสุเกะเองก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมนุษย์บางทีมันก็อาจจะไม่ได้สิ่งมีชีวิตที่เราต้องระแวดระวังอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าอย่างคุณย่าคนนี้ยังเข้ามาใกล้ตัวเราโดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ตัวนะแล้วความสัมพันธ์ที่มีกับทันจิโร่อย่างเงี้ยครับอิโนสุเกะเองเขาพยายามที่จะเอาชนะทันจิโร่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะพยายามที่จะยั่วโมโหพยายามที่จะทำให้ทันจิโร่เนี่ยมาแข่งกันเราจะต้องชนะนายให้ได้เลยอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างเลยนะอย่างตอนที่จะมีการกินข้าวกันอย่างเงี้ยอิโนสุเกะพยายามที่จะให้เห็นว่าฉันกินเก่งกว่านายฉันกินเยอะกว่านายนะแต่ทันจิโร่กลับกลายเป็นว่าเอ้าถ้าหิวก็เอาไปเพิ่มอีกสิแล้วพอจะเข้านอนกันปุ๊บมีที่นอนอยู่3ฟูกแล้วอิโนสุเกะบอกว่าฉันเอาที่นอนตรงนี้แหละนะเสร็จปุ๊บทันจิโร่ก็บอกว่าได้งั้นนายก็นอนตรงนั้นไปเลยนะเดี๋ยวฉันเลือกที่นอนอีกที่นึงก็แล้วกันอิโนสุเกะก็ยิ่งหัวเสียไปใหญ่นะครับว่าทำไมกูยั่วมันไม่ขึ้นเลยทำไมมันไม่มายอมแข่งกับกูว่านะครับซึ่งสัญชาตญาณในการแข่งของอิโนสุเกะเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ว่า การพูดการจาของเขาเราก็เห็นว่ามันมีความดุดันอยู่ในตัวนะแต่หลังจากเจอเหตุการณ์ตรงนี้ได้ร่วมเดินทางกับทันจิโร่แล้วก็เซนิสึอย่างเงี้ยอิโนสุเกะจะเริ่มมีคำถามที่เกี่ยวกับมนุษย์มากยิ่งขึ้นครับว่าอย่างเช่นทำไมคุณย่าคนนั้นต้องพูดอย่างนี้กับเราทำไมคุณย่าคนนั้นต้องทำอย่างนี้กับเราแต่ว่ามันรู้สึกอบอุ่นใจนะอิโนสุเกะก็จะรู้สึกแบบนี้แล้วตอนที่เข้าไปต่อสู้ในเขานาตากุโมะก็ชัดเจนเลยครับว่าทันจิโร่เนี่ยเริ่มเปิดใจอิโนสุเกะได้และเหมือนกับว่าเขาพยายามพูดพยายามทำอะไรให้อิโนสุเกะเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามทำตามด้วยนะโดยที่ทันจิโร่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับอย่างเช่นตอนที่ไปเจอพวกนักล่าอสูรที่โดนใยแมงมุมควบคุมใช่ไหมทันจิโร่เจอวิธีแก้ว่าทำยังไงก็คือเอาพวกคนเหล่านั้นไปแขวนบนต้นไม้เสร็จปุ๊บอิโนสุเกะก็สิ่งที่นายทำได้ฉันก็ทำได้เช่นกันละเฟ้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับร่วมสู้กันไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าเป็นสหายร่วมรบกันโดยที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีเซนิสึเข้ามาเป็นกขคนะครับทำให้ทันจิโร่เองเนี่ยก็ได้ร่วมสู้กับอิโนสุเกะไปเรื่อยๆครับซึ่งมันจะมีจุดที่ว่าอิโนสุเกะต่อสู้กับแมงมุมตัวพ่อใช่ไหมแล้วทีนี้จังหวะที่อิโนสุเกะจะไม่ไหวแล้วกำลังจะหมดแรงสู้แล้วเขากลับนึกถึงคนสำคัญของเขาหลักๆนะ3คนครับผมซึ่งอันนี้เหมือนกับว่าเป็นภาพย้อนอดีตก่อนตายได้ไหม <laughs> อันนี้ผมก็เคยทำคลิปไว้นะครับคือมันจะว่าด้วยเรื่องของอิโนสุเกะจะนึกถึงใครนึกถึงทันจิโร่ที่บอกว่าห้ามตายเด็ดขาดจนกว่าฉันจะกลับมานะแล้วเสร็จปุ๊บก็นึกถึงคุณย่าที่มาทำพิธีให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ให้ใช้ชีวิตอย่างสมภาคภูมินะอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพจิตใต้สำนึกตอนเป็นทารกเลยก็คือว่าเขานึกถึงหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ว่าเป็นแม่นะแล้วอิโนสุเกะก็พยายามฮึดสู้กับไอ้พ่อแมงมุมตัวนั้นแหละครับสุดท้ายก็สู้ไม่ไหวนะแล้วก็ได้กิยูมาช่วยไว้พอกิยูมาช่วยเสร็จปุ๊บก็จับอิโนสุเกะมัดไว้ก่อนแล้วตัวเองก็ต้องไปต่อสู้กับอสูรที่แข็งแกร่งเพื่อช่วยนักล่าอสูรเท่าที่ยังมีชีวิตรอดครับและทีนี้พอจบศึกนั้นเนี่ยอิโนสุเกะเขาจะได้รับรู้ถึงความอ่อนแอของตัวเองแล้วว่าเขาหมดรูปหมดท่าเลยซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องต่อสู้กับทันจิโร่แล้วแต่ว่าสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยมันทุเรศมากมันน่าสมเพชมากและฉันก็อ่อนแอขนาดนี้เลยหรือนะและหลังจากนั้นเนี่ยทั้งทันจิโร่เซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะถูกเอาไปรักษาตัวที่คฤหาสน์ผีเสื้อนั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นการพบเจอกันแล้วก็เป็นการร่วมสมรภูมิใหญ่แบบร่วมกันสู้จริงๆครั้งแรกของอิโนสุเกะแล้วก็ทันจิโร่นะซึ่งสถานการณ์ครั้งนั้นนะครับทันจิโร่เองเนี่ยด้วยความใส่ซื่อของเขาที่ส่งต่อให้กับอิโนสุเกะเนี่ยเขาก็ทำให้อิโนสุเกะเกิดสภาวะนุ่มฟูนุ่มฟูได้บ่อยเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้ทันจิโร่เองนะครับแม้ว่าเขาจะดูใส่ซื่อมองไม่ออกว่าอิโนสุเกะต้องการจะแข่งกับตัวเองต้องการที่จะท้าดวลอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่ทันจิโร่เนี่ยไม่ได้สนใจตรงนี้ครับแต่ทันจิโร่เนี่ยจะมีมุมที่ว่าดุอิโนสุเกะในฐานะที่ว่าไปทำอะไรที่มันเสียมารยาทกับคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบไปเล่นกับทรงผมของคุณย่าอย่างนี้นะครับหรือกระทั่งว่าเจอคุณมุระตะในเขานาตากุโมะอย่างเงี้ยอย่าไปพูดจาดูถูกดูแคลนเขาสิและทีนี้อิโนสุเกะเองเนี่ยด้วยความที่แบบว่าชอบไฟอยู่แล้วนะครับก็จะพูดจาว่าไอ้พวกนักล่าอสูรคนนี้จะพูดจาว่าคุณมุระตะอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างนอกจากนั้นแล้วตรงนี้สรุปให้อีกทีหนึ่งว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทันจิโร่ค่อนข้างจะปวดหัวในช่วงแรกกับอิโนสุเกะก็คือว่า ไอหมูป่าตัวเนี้ยเรียกชื่อกูไม่เคยถูกเลยนั่นเองนะโดยในสภาวะที่ทุกคนไปรักษาตัวที่คฤหาสน์ผีเสื้อตอนนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าอิโนสุเกะเองเนี่ยเขาก็รู้สึกจมดิ่งอยู่กับความอ่อนแอของตัวเองนะแต่ทันจิโร่เองนะครับถือเป็นแรงผลักดันให้ตัวอิโนสุเกะเนี่ยกลับมาอยากที่จะฝึกฝนอยากจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็บวกให้อีกคนนึงแล้วกันนะครับว่าเป็นชิโนบุเนาะชิโนบุเองก็มีการบอกว่าสิ่งที่ทันจิโร่ฝึกอยู่มันคือการเพ่งจิตรวมปราณตลอดเวลาแล้วอิโนสุเกะคุงจะทำได้ไหมนะถ้ายากเกินไปทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทั้งที่มันก็เป็นเรื่องง่ายนะที่จริงอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการพูดจาอย่างนี้แล้วอิโนสุเกะก็เรียกว่ากลับมาฮึดอีกครั้งหนึ่งได้นั่นเองครับและทีนี้ทั้ง3คนก็ฝึกในเรื่องของการเพ่งจิตรวมปราณให้ได้ตลอดเวลาด้วยนะครับแล้วก็มีการทำกายภาพบำบัดทำให้ทั้ง3คนนี้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์ครบถ้วนนั่นเองครับซึ่งด้วยการที่ว่าอยู่กับทันจิโร่อยู่กับเซนิสึอย่างเงี้ยอิโนสุเกะก็จะกลับมามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นจนวันหนึ่งที่โอเคพร้อมจะออกไปต่อสู้แล้วมีดาบเล่มใหม่มาส่งแล้วแล้วก็ภารกิจต่อไปก็จะเป็นรถไฟนิรันดร์นั่นเองครับในสภาวะที่เป็นรถไฟนิรันดร์นะครับผมเราก็จะได้เห็นความคิดที่อิโนสุเกะมีต่อทันจิโร่อย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นอิโนสุเกะยังมีประมาณว่าความฮึกเหิมที่มองว่าทั้งเซนิสึเองทั้งทันจิโร่ทั้งเนซึโกะอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นข้ารับใช้เป็นลูกน้องของเรานะอะไรเงี้ยในความฝันเราก็จะเห็นว่าตัวอิโนสุเกะเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นจ่าฝูงใช่ไหมแล้วก็มีพวกทันจิโร่คอยเป็นลูกไล่ก็คือจะมีมุมคิดประมาณนี้อยู่นะเวลานั้นนะแล้วคราวนี้ทั้งสองคนก็ได้ร่วมต่อสู้กันแบบจริงๆจังๆกับร่างที่เป็นร่างรถไฟของเอ็นมุนะในตอนที่ต่อสู้กันนะครับอิโนสุเกะเองกับทันจิโร่เองก็จะมีการ support กันทันจิโร่บอกแผนว่าต่อสู้ยังไงต้องกำจัดยังไงแล้วไอ้พลังของอสูรตัวเนี้ยมันคืออะไรอิโนสุเกะก็เรียกว่าตามเกมทันจิโร่ทันตลอดเวลานะครับอย่าลืมว่าอิโนสุเกะยังมีมุมของการที่คิดว่าฉันอยู่กับไอ้มอนจิโร่คนนี้ฉันจะต้องมีความแข็งแกร่งมากกว่ามันให้ได้นะครับผมก็พยายามที่จะต่อสู้กับอสูรให้แบบดูเหนือกว่าทันจิโร่นะครับซึ่งในสถานการณ์ที่เอาชนะเอ็นมุได้แล้วอิโนสุเกะเองก็เห็นว่าทันจิโร่เนี่ยไปเจอแผลแผลหนึ่งซึ่งแผลนั้นนะครับมันเกิดจากเจ้าหน้าที่รถไฟที่จะพุ่งมาแทงอิโนสุเกะแล้วทันจิโร่เนี่ยก็เอาตัวไปบังไว้ใช่ไหมแล้วอิโนสุเกะก็จะปล่อยให้คนคนนั้นตายใช่ไหมแล้วทีนี้ทันจิโร่ก็บอกว่าไม่ได้เราต้องช่วยเขาสิจะปล่อยให้มีคนตายในเหตุการณ์นี้ได้ยังไงล่ะและอิโนสุเกะก็บอกว่าได้ถ้าเป็นคำขอของลูกน้องอย่างแกแล้วฉันจะยอมทำตามก็ได้เพราะว่าฉันเป็นลูกพี่ยังไงล่ะก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นกับทันจิโร่แต่เราจะได้เห็นว่าความเป็นห่วงเป็นใยที่อิโนสุเกะมีให้ทันจิโร่เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าตอนที่ต่อสู้กันที่เขานาตากุโมะเนี่ยทั้งสองคนก็คงสัมผัสได้ว่าสองเรานี้ดาบหักกันทั้งคู่เลยนะครับตอนนั้นอ่อนแอแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้สามารถที่จะก้าวข้ามความอ่อนแอของตัวเองต่อสู้กับอสูรที่แข็งแกร่งเบอร์นี้ได้แล้วและทีนี้ความอ่อนแอของทั้งสองคนก็ถูกตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยการปรากฏตัวของอาคาสะนั่นเองครับอาคาสะปรากฏตัวขึ้นมานะครับทำให้เรนโงคุเคียวจูโร่ณเวลานั้นต้องต่อสู้กับอาคาสะอย่างดุเดือดและเรนโงคุสั่งการทั้งสองคนเลยว่าห้ามเข้ามายุ่งเด็ดขาดแล้วอิโนสุเกะกับทันจิโร่ก็เรียกว่ารับโดยดีนะครับก็คือตอนนี้ทั้งสองคนยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวอาคาสะได้อยู่แล้วครับถ้าเข้าไปคือตายสถานเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรนโงคุก็เลยสั่งให้ทั้งสองคนอย่าพึ่งวู่วามขยับตัวเข้ามาร่วมการต่อสู้เด็ดขาดและในศึกครั้งนั้นก็จบลงด้วยความตายของเรนโงคุนั่นเองครับพอเรนโงคุตายไปใช่ไหมครับนั่นก็เป็นครั้งแรกที่นอกเหนือจากทันจิโร่แล้วเนี่ยอิโนสุเกะจะได้สัมผัสถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ชีวิตของคนมันเป็นสิ่งสำคัญนะผมจะบอกว่าการที่เรนโงคุตายไปแล้วอิโนสุเกะมีการร้องไห้โวยวายกับทันจิโร่กับเซนิสึอย่างเงี้ยมันก็เป็นการบ่งบอกการเติบโตของอิโนสุเกะได้แล้วนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยอยากย้อนให้อีกอันนึงก็คือตอนที่ว่าที่คฤหาสน์ของเคียวไกตอนนั้นนะครับมีคนตายมากมายเลยนะแล้วก็พยายามที่จะสร้างหลุมศพให้กับทุกคนนะครับโดยที่ว่าอิโนสุเกะเองเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมคนตายต้องสร้างหลุมศพด้วยวะทำไมไม่ปล่อยให้ตายไปกับผืนดินเฉยๆเล่นเอาเซนิสึก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้นี่มันสนใจความตายของคนบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วทันจิโร่เองก็ดันไปพูดนั่นแหละให้อิโนสุเกะมันเปิดสวิตช์ความแบบอยากเอาชนะนั่นเองนะคือทันจิโร่บอกว่าถ้าเหนื่อยไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพวกเราขุดหลุมกันเองขอโทษที่พูดจาทำให้คนบาดเจ็บอย่างอิโนสุเกะต้องมาฝืนร่วมงานกันนะอย่างนี้นะครับแล้วอิโนสุเกะก็ร่วมฝังศพคนตายด้วยความคิดที่แค่ว่าอยากจะเอาชนะทันจิโร่เท่านั้นเองครับแต่ว่าพอมาเป็นเรนโงคุปุ๊บเราจะเห็นว่าอิโนสุเกะร้องไห้เสียใจกับการตายของเรนโงคุเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับแล้วทีนี้สภาวะจิตใจของทั้ง3คนเนี่ยก็ค่อนข้างดิ่งลงอีกครั้งหนึ่งตามคำพูดที่ทันจิโร่บอกเลยนะครับว่าตอนที่เรารู้สึกว่าเรากำลังก้าวข้ามกำแพงกำแพงหนึ่งมาได้แล้วแต่คราวนี้มันมีกำแพงที่สูงและหนายิ่งกว่าเดิมที่เราก้าวข้ามไปไม่ได้เราช่วยอะไรคุณเรนโงคุไปได้เลยนะก็จะเป็นความเจ็บปวดใจของทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะที่มีซึ่งกันและกันนะครับและทีนี้พอเสร็จจากเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็ก่อนเข้าย่านเริงรมย์ใช่ไหมครับพวกอิโนสุเกะทันจิโร่เซนิสึก็กลับมาร่วมฝึกกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งสถานการณ์นั้นนะครับทันจิโร่ก็จะมีการบรรยายว่าอิโนสุเกะเนี่ยนะเขาดูมีความเป็นหมูป่าบุกทะลวงมากยิ่งขึ้นแล้วซึ่งการฝึกครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าอิโนสุเกะก็เป็นคนนำทัพนำฝูงเลยนะครับว่าพวกเราจะวิ่งกันจนกระดูกแตกกันไปข้างหนึ่งตามมาเลยพวกแกทั้งหลาย <laughs> ซึ่งคนที่น่าสงสารที่สุดก็น่าจะเป็นเซนิสึนะครับดูไม่ค่อยอยากฝึกสักเท่าไหร่นะซึ่งตอนนั้นนะครับมันเป็นตัวบ่งบอกว่าอิโนสุเกะต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกับทันจิโร่แล้วก็เซนิสึนะเพราะที่จริงแล้วนะครับถ้าเรามองย้อนไปก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าอิโนสุเกะเนี่ยเขามีความคิดตื้นๆที่แค่ว่าอยากจะเอาชนะทันจิโร่ปุ๊บเนี่ยวิธีคิดโกงๆมันก็ทำได้ไงตรงที่ว่าตัวเองฝึกฝนคนเดียวเลยไม่สนใจใครเลยแต่ว่าตรงนั้นนะครับเขากระตุ้นให้ทันจิโร่กับเซนิสึก็ร่วมฝึกซึ่งกันและกันไปนั่นเองครับผมซึ่งในของภารกิจย่านเริงรมย์นี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นของใหม่สำหรับทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะในความหมายก็คือว่าน่าจะไม่ค่อยได้มีโอกาสมายังสถานที่ที่คนเยอะแบบนี้นะครับอิโนสุเกะเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกแต่ทันจิโร่เองก็น่าจะเคยผ่านแบบพวกเมืองที่มีคนเยอะแบบนี้บ้างนะครับซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็เข้ามาร่วมภารกิจกับอุซุยแล้วทีนี้เนี่ยทั้ง3คนก็เรียกว่าทำตามคำสั่งของอุซุยอย่างเคร่งครัดนะครับโดยที่ว่าทั้ง3คนเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้าไปในร้านทั้ง3ที่เมียของอุซุยเคยอยู่นะครับแล้วการเปิดศึกกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่6ก็มาจนได้ครับผมซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าอิโนสุเกะกับเซนิสึเนี่ยแบ่งพวกไปต่อสู้กับดาคิแล้วให้ทันจิโร่กับอุซุยเนี่ยไปต่อสู้กับกิวทาโร่แทนนะครับซึ่งในศึกครั้งนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นความมุ่งมั่นของอิโนสุเกะที่มุ่งมั่นจะเอาชนะให้ได้เพื่อที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองที่เพิ่มมากขึ้นเพราะอิโนสุเกะก็มีการพูดกับตัวเองนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราสู้กับเจ้านี่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราต้องมาตายที่นี่ถ้าพวกพ้องต้องมาตายนะอิโนสุเกะก็คิดประมาณนี้แหละว่าถ้าต้องตายกันหมดตรงนี้ถ้าสู้กับพวกมันไม่ได้เนี่ยเราจะฝึกฝนมาเพื่ออะไรก็คือตอนที่เรนโงคุตายไปนะครับเขาเห็นทั้งน้ำตาของทันจิโร่เห็นทั้งน้ำตาของเซนิสึแล้วเขาเองก็เป็นคนร้องไห้เองด้วยอย่างนี้นะครับเขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาตายแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมเขาก็เลยร่วมต่อสู้กันแล้วก็มีความเชื่อใจกัน ซึ่งในตอนต่อสู้ครั้งนั้นนะครับใช้คำว่าทันจิโร่เองมีจังหวะที่เปลี่ยนฟากมาช่วยอิโนสุเกะสู้ใช่ไหมครับทันจิโร่กับเซนิสึเนี่ยคอย support อยู่ด้านหลังและทีนี้อิโนสุเกะก็มีความเชื่อใจในตัวทันจิโร่แล้วก็เซนิสึเป็นอย่างดีนั่นเองนะแล้วก็เป็นจังหวะที่อิโนสุเกะสามารถพุ่งเข้าไปตัดหัวดาคิได้สำเร็จครับผมพอตัดได้เสร็จปุ๊บก็จะพาหัวดาคิหนีไปก่อนแล้วก็ให้ทันจิโร่ไปช่วยอุซุยในการจัดการกับอสูรอีกตัวหนึ่งซิจะได้จบเกมสักทีนึงแต่ว่าเกมมันดันพลิกครับผมฝ่ายกิวทาโร่กับดาคิกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบและทีนี้เกมมันก็พลิกอีกครั้งหนึ่งโดยที่ว่าเซนิสึกับอิโนสุเกะก็สามารถตัดคอดาคิส่วนอุซุยกับทันจิโร่ก็ร่วมมือกันในการตัดคอกิวทาโร่ได้พร้อมๆกันครับโดยที่ว่าพอจบศึกนี้แล้วเนี่ยอิโนสุเกะเองก็เกือบตายนะครับดีที่ว่าทันจิโร่เองกับเนซึโกะก็หาตัวอิโนสุเกะเจอพอเซนิสึเองก็ได้ยินว่าเสียงหัวใจของอิโนสุเกะเนี่ยมันเต้นเบาลงเรื่อยๆแล้วนะแล้วเนซึโกะจังก็เป็นคนช่วยชีวิตอิโนสุเกะณเวลานั้นนั่นเองครับผมแล้วก็โชคดีนะครับผมที่ว่าอิโนสุเกะก็ไม่ตายครับทันจิโร่ก็กอดอิโนสุเกะด้วยความดีใจเลยนะครับซึ่งพอเรื่องราวทุกอย่างจบลงเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าทันจิโร่เซนิสึเนซึโกะอิโนสุเกะก็นั่งกอดกันอยู่แน่นเกลียวเลยนะครับว่าในที่สุดทุกคนก็รอดชีวิตกลับมาได้นั่นเองนะแล้วเราก็จะได้เห็นว่าสถานการณ์ตรงนั้นนะครับทำให้ทั้ง3คนนี้ต้องพักผ่อนกันเป็นเดือนเลยนั่นเองครับผมในจังหวะที่ทันจิโร่นอนสลบเหมือดไปเป็นเดือน2เดือนเลยอย่างนี้ก็ทุกคนคิดว่าทันจิโร่จะฟื้นไหมนะทุกคนเป็นห่วงทันจิโร่มากครับทั้งอิโนสุเกะเป็นห่วงนะครับแล้วก็คานาโอะเองก็เป็นห่วงนะอิโนสุเกะห่วงขนาดไหนนะครับห่วงขนาดที่ว่าจังหวะที่ทันจิโร่กำลังนอนพักตัวอยู่มีคืนที่อิโนสุเกะเนี่ยไปเกาะบนเพดานแล้วทีนี้พอทันจิโร่ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ อิโนสุเกะเกาะเพดานอยู่เหรอไม่เป็นไรไม่สนใจคิดว่าเป็นภาพลวงตานะแต่ทีนี้ทุกคนก็มาแสดงความดีใจนะครับว่าทันจิโร่ฟื้นขึ้นมาจนได้นะและทีนี้อิโนสุเกะก็ปรากฏตัวขึ้นมาจากบนเพดานนั่นแหละครับสรุปว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตานะทันจิโร่เสร็จปุ๊บก็ประกาศเลยว่าฉันนะคือคนที่ลืมตาตื่นขึ้นมาก่อนแกไงสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะและทันจิโร่ก็ชื่นชมอิโนสุเกะนะครับซึ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่อิโนสุเกะเคยคิดมาตลอดเคยทำมาตลอดนั่นแหละนะครับว่าฉันพยายามที่จะแสดงตัวว่าฉันเหนือกว่าแกนะเจ้าทำปาจิโร่นะแล้วทันจิโร่ก็ชมอิโนสุเกะไปอิโนสุเกะก็ขึ้นเลยบอกว่าชมอีกชมอีก <laughs> ฉันน่ะสุดยอดเลยใช่ไหม นะก็ว่ากันไปนะครับและทีนี้มันก็มีคำพูดที่พูดกับทันจิโร่แหละนะครับว่าฉันน่ะลืมตาตื่นก่อนแกตั้งหลายวันนะส่วนแกนะมันอ่อนแออย่าทำให้เป็นห่วงสิเฟ้ยก็จะมีการพูดแบบนี้นะครับซึ่งก็ได้เห็นนะครับจากการที่มาเฝ้าดูทันจิโร่มาเกาะบนเพดานอย่างเงี้ยแล้วก็บอกกับทันจิโร่ว่าอย่าทำให้เป็นห่วงมันก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าอิโนสุเกะเนี่ยเป็นห่วงทันจิโร่ขนาดไหนนะครับซึ่งอย่างเท่าของแบบเซนิสึอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าเซนิสึนอนนิ่งๆอยู่แล้วอิโนสุเกะจะไปแสดงความเป็นห่วงไปเกาะบนเพดานแบบนี้ไหมในแง่ของความเป็นห่วงซึ่งกันและกันเนี่ยคงมีแหละนะครับสำหรับอิโนสุเกะกับเซนิสึนะแต่ว่าอิโนสุเกะเนี่ยดูจะโฟกัสมาที่การหยอกล้อกับทันจิโร่อะไรแบบนี้อยู่เสมอๆเลยนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ก็อยู่ในของหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วอิโนสุเกะก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมต่อสู้กับทันจิโร่ที่หมู่บ้านช่างตีดาบแต่อย่างใดครับพอจบเรื่องราวของหมู่บ้านช่างตีดาบมาปุ๊บทันจิโร่ได้กลับมาก็มีการเข้าร่วมการฝึกฝนกับพวกเสาหลักด้วยกันครับตรงนั้นก็คือจะมีการต้อนรับสมาชิกเพื่อนใหม่อย่างเกนยะเข้ามานะโดยที่ว่า ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าเกนยะมันเป็นคนยังไงแล้วก็อิโนสุเกะเป็นคนยังไงไอ้สองคนนี้อยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็จะหนวกหูสำหรับทันจิโร่นิดนึงครับผมแต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็เรียกว่าเป็นไอ้เต้าของทันจิโร่ที่แสนดีแสนดีนะและในเรื่องของการฝึกฝนกับเสาหลักอย่างนี้ทุกคนก็ตั้งใจฝึกกันอย่างเต็มที่ครับแล้วการต่อสู้ศึกสุดท้ายก็มาถึงจนได้เนาะในศึกการต่อสู้ที่ปราสาทไร้ขอบเขตในตอนนี้ทันจิโร่กับอิโนสุเกะก็จะไม่ได้มีบทบาทอะไรเนาะก็มีการแยกกันต่อสู้ของใครของมันกันครับและในสถานการณ์ที่ว่าเห็นได้เลยว่าอิโนสุเกะเนี่ยรักทันจิโร่แบบรักจริงรักจังเลยนะครับนั่นก็คือตอนที่ว่าทันจิโร่เนี่ยกลายเป็นอสูรด้วยฝีมือของมูซันไปแล้วนั่นเองครับในตอนนั้นนะครับทันจิโร่กลายเป็นอสูรแล้วก็เล่นงานพวกหน่วยพิฆาตอสูรกันแบบทุกคนไม่ทันตั้งตัวเลยและแน่นอนว่าทุกคนก็รู้ว่าทันจิโร่เนี่ยเขาเป็นคนที่อ่อนโยนดีแค่ไหนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีคำสั่งมาจากเสาหลักวารีอย่างกิยูนะครับบอกว่าตอนนี้ทันจิโร่กลายเป็นอสูรไปแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปทำร้ายคนอื่นเพื่อป้องกันไม่ให้เขาฆ่าคนอื่นตอนนี้พวกเราต้องกำจัดทันจิโร่ซะแล้วนะซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนซึโกะอย่างนี้ก็พยายามที่จะพุ่งเข้าไปเพื่อที่จะทำให้พี่ชายได้สติขึ้นมาใช่ไหมครับส่วนอิโนสุเกะก็เข้าไปชิดตัวทันจิโร่เนาะแล้วก็จากคำพูดของกิยูเนี่ยนะครับก็คิดว่าต้องตัดหัวทันจิโร่ใช่ไหมครับโดยที่ว่าอิโนสุเกะก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกนะทันจิโร่ซึ่งตอนอ่านผมคิดในใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะกูอ่านผิดปะวะคืออิโนสุเกะก็พูดชื่อทันจิโร่ถูกจนได้ครับผมซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าอิโนสุเกะพูดถูกไม่กี่ครั้งเองนะครับซึ่งนี่เป็นครั้งที่ผมมั่นใจเลยว่าอิโนสุเกะเนี่ยมีสติพอแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์มันแย่ที่สุดแล้วอ่ะฉันฆ่าเพื่อนรักของฉันคนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเราบอกกันแล้วไม่ใช่เหรอทันจิโร่ว่าเราจะเป็นเพื่อนรักต่อกันพวกเรา3คนเดินทางมาด้วยกันแข็งแกร่งมาด้วยกันนะไม่ว่านายไม่ว่าฉันไม่ว่าเจ้าเซนิสึใครก็ตามที่เดินทางผิดพวกเราก็จะเตือนกันเราจะนำพาพวกเราที่เดินทางผิดกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอก็มีการพูดเตือนสติร้องไห้ทุบตีทันจิโร่แบบว่าได้สติสติโว้ยได้สติสติโว้ยนะและสุดท้ายแล้วเนี่ยโชคดีที่ว่าตอนนั้นคานาโอะมียาที่ทำให้อสูรกลับเป็นมนุษย์ได้นะครับก็เลยทำให้ทันจิโร่เนี่ยสามารถรอดพ้นจากวิกฤตนี้มาได้แล้วก็ทำให้อิโนสุเกะเนี่ยนะดีใจเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับว่าทันจิโร่มันกลับมาแล้วโว้ยแล้วพอเรื่องราวทุกอย่างจบลงกำจัดคิบุซึจิมุซันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่าอิโนสุเกะกับเซนิสึก็เข้าไปร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับทันจิโร่นะครับในความหมายก็คือว่าเข้าไปอยู่ในบ้านเดียวกันซะเลยนะที่บ้านคามาโดะนั่นเองครับโดยที่ว่าตอนนั้นก็จะมีเป็นเนซึโกะเนาะที่อยู่บ้านเดียวกันอีกทีนึงนะครับโดยที่ทุกคนก็อยู่กันแบบครอบครัวแล้วทีนี้ก็จะมีความรักที่ก่อตัวขึ้นของทั้งอิโนสุเกะแล้วก็ ROE ครับผม <laughs> แหมกับทันจิโร่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันในเชิงของการเดินทางที่ว่ามาเนี่ยมากพอแล้วนะครับก็ให้ทันจิโร่กับอิโนสุเกะได้ไปเจอผู้หญิงของตัวเองกันบ้างโดยที่ตัวอิโนสุเกะที่พอไม่มีเรื่องราวของอสูรแล้วได้มาอยู่บ้านคามาโดะแล้วก็ทำตัวเป็นเด็กดีเด็กดีนะครับก็เรียกว่ามันเป็นโชคชะตาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะที่ได้เจอกับทันจิโร่ได้มาฝึกฝนด้วยกันร่วมเดินทางกันปราบอสูรด้วยกันมาแข็งแกร่งขึ้นด้วยกันมาแล้วก็จบเรื่องราวทุกอย่างทุกคนก็ได้มาอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขในที่แห่งนี้นั่นเองครับก็จบกันไปนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของทันจิโร่กับอิโนสุเกะนะก็ ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆนะครับแล้วก็สำหรับผมเองนะถ้านับในตัวละครฝั่งมนุษย์ที่ผมชอบที่สุดผมชอบเรนโงคุกับอิโนสุเกะนี่แหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าการเติบโตของอิโนสุเกะที่เราได้เห็นมาตลอดกันทั้งเรื่องเนี่ยมันก็มีพัฒนาการที่ดีมากๆเนาะจากที่เขาเคยป่าเถื่อนมากๆแต่ว่าพออยู่กับทันจิโร่ปุ๊บมันจะมีความนุ่มฟูมีความอบอุ่นใจมีความไม่ต้องระแวดระวังเพราะถ้านับจริงๆการเติบโตมาในฐานะสัตว์ป่าของอิโนสุเกะผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาหวาดระแวงคนรอบข้างไม่ค่อยไว้ใจมนุษย์มันก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าพอมีทันจิโร่ปุ๊บจิตใจของอิโนสุเกะก็ค่อยๆอบอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจุดช่วงท้ายเรื่องนั่นแหละครับที่เขาก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ต้องเสี่ยงชีวิตไปกำจัดอสูรอีกต่อไปแล้วนะครับก็เรียกว่าได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบเต็มร้อยเลยนั่นเองครับผมก็จะประมาณนี้ครับอารมณ์เหมือนเป็นการเล่าทั้งความสัมพันธ์ของทันจิโร่กับอิโนสุเกะบวกเซนิสึเข้ามาด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวการเดินทางของสายสัมพันธ์ของเพื่อนรักคู่นี้ที่เขามีซึ่งกันและกันนั่นเองครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงชอบอิโนสุเกะชอบทันจิโร่ในมุมไหนนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยในมุมของท่านผู้ชมกันได้นะในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ